สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ Kru New มาเสริมวิธีคิดในเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.20 นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฉลยคณิตศาสตร์จาก DLTV ด้วยนะครับ วันนี้นะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.20 นั้นก็ยังอยู่ในเรื่องของ การหารเศษส่วนอยู่นะครับ การหารเศษส่วนนะครับ เราจำหลักการได้ไหมครับ ก่อนอื่นนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ แล้วกลับตัวเศษให้เป็นตัวส่วนเฉพาะตัวหารนะครับ หลังจากนั้นก็ ดูซิว่าสามารถใช้การตัดทอนได้ไหม ถ้าตัดทอนไม่ได้แล้วนะครับ ก็ใช้หลักการเศษคูณเศษและตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับ มาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะฮะ เศษ1ส่วน5หารด้วย3นะครับ วิธีการก็ เราทราบนะครับว่า3เนี่ยความจริงแล้วมันก็คือเศษ3ส่วน1ใช่ไหมดังนั้นกลับเศษเป็นส่วนก็กลายเป็นเศษ1ส่วน3นะครับ ก็ใช้หลักการคูณเศษส่วนมาช่วยได้เลยนะครับ เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับ นี่ข้อ 1 ผ่านพ้นไปให้ง่ายเนาะ ข้อที่ 2 ครับ เศษ3ส่วน8หารด้วยเศษ2ส่วน3เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณนะครับ กับเศษเป็นส่วนนะครับนี่ ก็จากเศษ2ส่วน3กลายเป็นเศษ3ส่วน2นะครับ3 3 9นะฮะ แล้วก็8 2 16นะครับเอ๊ะอันนี้น่าจะผิดพลาดนะฮะ ตรงนี้มายังไงเนี่ย <laughs> ต่อไปครับข้อที่3ครับ2หารด้วยนะฮะ เศษ19ส่วน4อ๋อ มันน่าจะมาฝั่งนี้ฮะ เด็กๆทุกคน ดูนะครับ ครูก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ กับเศษเป็นส่วนนะฮะ จากเศษ19ส่วน4ก็กลายเป็นเศษ4ส่วน19นะครับ ก็เอา2คูณ4ได้8นะครับ 19 ตัวส่วนเอามาไว้เลยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับข้อที่4ครับ จะมีความ แปลกนิดนึงนะครับ ก็คือ มีจำนวนคละมานักเรียนก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ เศษเกินนะครับ4เศษ2ส่วน3ก็เอา4นะฮะ3คูณ4นะครับ แล้วก็บวกกับ2นะครับ ได้เศษ14ส่วน3นักเรียนกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ก็ได้เศษ3ส่วน14ครับ สังเกตครับ7นะครับกับ14เห็นไหมสามารถนำ7มาเป็นตัวหารได้ และ3กับ15นั้นก็สามารถนำ3มาเป็นตัวหารได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัดทอนนะ นี่ฮะ7 1 7 7 2 14 3 1 3 3 5 15ครับ1คูณ1ได้1ครับ5คูณ2ได้10ครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูนะฮะในข้อที่5ครับ นักเรียนก็ก่อนอื่นนะฮะเปลี่ยนจำนวนค่าให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับ นี่ฮะ3เศษ1ส่วน8ก็คือ8คูณ3และบวก1ครับ8 3 24นะครับบวก1ก็เป็นเศษ25ส่วน8และเป็นตัวตั้งนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะอันนี้ต่อไปครับ40ของเรานะครับสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนได้ก็คือเศษ40ส่วน1นะครับเปลี่ยนกลับเศษเป็นส่วนนะครับก็กลายเป็นเศษ1ส่วน40เนาะนี่ไง หลังจากนั้นครับสังเกต นี่ฮะ25กับ40ครับสามารถนำ5มาตัดทอนได้เนาะ ก็25หารด้วย5ได้5นะครับ40หารด้วย8ขออภัยครับ40หารด้วย5ก็ได้8ครับ ก็ได้5คูณ1ได้5ครับ8 8 64ครับตอบเศษ5ส่วน64ข้อที่6ครับก่อนอื่นนักเรียนก็เปลี่ยนนะครับจำนวนคละเนี่ย2ตัวนี้นะครับให้เป็นเศษเกินก่อนครับตัวแรกครับ3เศษ3ส่วน14นะครับก็เอา14คูณ3และบวก3ได้เศษ45ส่วน14ครับตัวที่2ครับ4เศษ2ส่วน7นักเรียนก็เปลี่ยนเป็น เศษเกินนะครับโดยการนำ7คูณ4แล้วก็บวก2นะครับ7 4 28บวก2เป็นเศษ30ส่วน7นะครับ หลังจากนั้นครับนักเรียนก็นะฮะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับจากเศษ30ส่วน7ก็กลายเป็นเศษ7ส่วน30หลังจากนั้นนักเรียนสังเกตครับ7กับ14เห็นไหม สามารถตัดทอนกันได้45กับ30ก็สามารถนำ5มาเป็นตัวหารตัดทอนได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันครับ คุณครูเอา7กับ14ก่อน7 1 7นะฮะ7 2 14ตัวนี้ครับอ๋อเขาใช้15เลยครับเด็กๆนะฮะใช้เยอะเหมือนกันนะฮะ30หารด้วย15ได้2นะครับ45หารด้วย15ก็ได้3นั่นเองนะครับ3คูณ1ได้3ครับ2 2 4ครับ โอ้ บางทีเนี่ยการตัดทอนเยอะๆนักเรียนบางคนอาจจะ ไม่ทันนะ คุณครูแนะนำว่าอาจจะใช้5ก่อนก็ได้ครับ45หารด้วย5นะครับ ได้เท่าไหร่เก็บไว้ก่อนนะฮะ30หารด้วย5ได้เท่าไหร่เก็บไว้ก่อนหลังจากนั้นก็ตัดทอนต่อในอีกลำดับหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการ เสริมวิธีคิดนะครับในการเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.20 นั่นเองนะครับหวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำได้นะครับและก็ขอให้นักเรียนทุกคนนั้นตั้งใจทำ แบบฝึกหัดนะครับในช่วงที่เราว่างๆอยู่บ้านเนี่ยตอนนี้ครูว่าน่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พวกเรานั้นจะฝึกทบทวนหรือฝึกทำอะไรที่ใหม่ๆให้กับตัวเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามครูด้วยนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปถัดไปนะครับ ก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดนะฮะอาจจะมีหลายในหลายๆ หนังสือหลายๆเล่มนะฮะลองดูนะฮะหลังจากนี้คุณครูก็พยายามจะทำให้กับนักเรียนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ